สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำวิธีการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 91 นะคะ ข้อ 2 เติม A B หรือ C ข้อ 1 นะคะ มีภาพตะกร้าผลไม้ A B แล้วก็ C มาให้ แล้วถามว่าตะกร้าผลไม้ที่เบาที่สุดคือใบไหนแล้วก็หนักที่สุดนะคะ ตะกร้า A หนัก 2 กิโลกรัม 2 ขีด ตะกร้า B หนัก 2,500 กรัม ตะกร้า C หนัก 2 กิโลกรัม 400 กรัมนะคะ 2 กิโลกรัม 2 ขีดก็เท่ากับ 2 กิโลกรัม 200 กรัมนะคะ 2,500 กรัมก็เท่ากับ 2 กิโลกรัม 500 กรัม แล้วก็ 2 กิโลกรัม 400 กรัมนะคะ หรือจะเปลี่ยนง่ายๆก็คือ 2,200 2,500 2,400 เพราะฉะนั้นตะกร้าผลไม้ที่เบาที่สุดนะคะ ก็คือ 2,200 ก็จะตอบตะกร้าผลไม้ A ค่ะ แล้วตะกร้าผลไม้ที่หนักที่สุดล่ะคะ ก็คือ 2,500 ก็จะตอบตะกร้าผลไม้ B ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะข้อ 2 นะคะ มีกระเป๋าเดินทางอยู่นะคะ 3 ใบ A B แล้วก็ C นะคะ A หนัก 2 กิโลกรัม B หนัก 2,050 กรัม C หนัก 1 กิโลกรัม 930 กรัม ถามว่ากระเป๋าเดินทางที่เบาที่สุด แล้วก็กระเป๋าเดินทางที่หนักที่สุดนะคะ 2 กิโลกรัมเท่ากับ 2,000 กรัมนะคะ อันนี้หนัก 2,050 กรัม แล้วอันต่อไปก็จะหนัก 1,930 กรัม ที่เบาที่สุดก็คืออะไรคะ ภาพไหนคะ ภาพ C นะคะ แล้วที่หนักที่สุดล่ะคะ หนักที่สุดก็จะเป็นภาพไหนคะ ภาพ B ค่ะ เก่งมากค่ะมาดูข้อ 3 นะคะ มีรถยนต์อยู่ A B แล้วก็ C รถยนต์ A หนัก 1 ตัน 505 กิโลกรัม รถยนต์ B 1,098 กิโลกรัม รถยนต์ C นะคะ 1 ตัน 218 กิโลกรัม เปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัมหมดก็จะได้ 1,505 1,098 1,218 เบาที่สุดก็คืออะไรคะ 1,098 ใช่ไหมคะ ก็จะตอบ รถยนต์ B แล้วรถยนต์ที่หนักที่สุดล่ะคะ ก็คือ 1,505 ใช่ไหมคะ ก็จะตอบรถยนต์ A เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนัก ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.